สี่เน,น่สนธิริมทองกุลเห็นหน้าละไยังถ้าลูกเปืนมีตาได้มันจะยิงเข้าตรงนี้มาดีปักตายสิทธิ์น้องคองร์วะชนธิริมทองกุลเสื้อเหลืองเสื้อน้ำเงินด้วยเจอหน้าละไอยังคนที่ชื่อชัดเจนสกลนครทำงานเป็นพนักง,งานขับรถธนาคารเกษตรและเพื่อสาก์การเกษตร ดูหน้านะไว้ไอ้นี่แล้วก็ดูหน้าไอ้ที่มันยืมตังตัวข้าพเจ้าสิทธิ์น้องข้ารเสิทธิ์พี่สองแสนเก้ามันอ้างว่ามันรู้จักนายประพน์ช่างดีนายสุรพลธานิคุณซึ่งเป็นเสี่ยวราชวงศ์จัก,กรีองค์ประเทศพรนะรัตนรัชสุดาที่มอบพระราชบรัญญัติให้ลูกสาวบันคนโคราชมาอยู่สกลนคร แล้วก็อีอัธราธานีคุณเป็นลูกสาวบักสุรพลธานีคุณรับมาจากองค์มาแทบแล้วก็องค์จุฬาพรมขอคอนแกนอย่างนีเ้เขาเรียกว่าอะไรสิทธิ์น้องของกระวะสิทธิ์พี่ทุกคนโปรดทบทวนคำพูดง่ายไปงับกลัว